พี่ว่าพี่เดานะถ้าเดาใจแคปคอมคือเขาอยากจะคนละครึ่งทางกับผู้เล่นอะก็คือเราทำวิลเลจ
โครงการคนละครึ่งเหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Freestyle Friday นะฮะกลับมาเจอกันอีกครั้งทุกวันศุกร์นะครับผมทาง Online Station ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube นะฮะวันนี้ 7 พฤษภาคมนะครับ วันที่คลิปนี้ลงแน่นอนว่าเป็นวันที่เกมเมอร์หลายคนรอคอยนะฮะกับการมาของ Lazada Sale Shopee Sale นั่นเองนะครับ 7 7เอาไม่ใช่ 7.5 นะมันคนละเดือนด้วยนะครับ ไม่มีใครแก้เล่นเองเพราะว่า
อืม
เรา work from home delay นะครับ แน่นอนครับ Resident Evil Village หรือขออนุญาตเรียก RE8 นะพี่เอก
อืม
ขออนุญาตเรียก RE8
แต่จริงๆผู้พัฒนาเขาไม่อยากให้เราให้เรียกว่าแปดอะเขาอยากให้เรียกว่าวิลเลจมากกว่า
มันเรียกยากไงแต่รู้แล้วว่าภาคนี้มันคือ Village
อ่ะครับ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 
ขอเรียก RE8 แล้วกันแหมเขาอุตส่าห์เล่นเลขโรมันอยู่กับไอ้คำว่า Village
ครับครับครับ
ก็มีเลข8แฝงอยู่ในนั้นแล้วทำไมถึงไม่อยากให้เรียกว่าไม่เข้าใจพี่
เขาอุตส่าห์ตั้งชื่อมาแล้วไงว่าแปดแต่ว่าเล่นไอ้เล่นมุกก็คือเล่นมุกไงคนละอย่างไม่เกี่ยวข้องกันนะฮะ
โอ้อุตส่าห์ตั้งชื่อมาแล้วว่า Village แต่ก็ใส่เลข8โรมันลงไป
อ่า อ่าแต่เขาถือว่านี่คือภาคหลักอืม
นะครับผมก็ตัวเกมนะครับออกวางจำหน่ายหลายแพลตฟอร์มนะครับทั้ง PC คอนโซลนะครับผมก็ยกเว้นเครื่อง
อืม
handheld อย่าง Nintendo Switch นะฮะซึ่งน่าจะ run ไม่ไหว ตัวเกมภาคนี้นะครับยังคงใช้ RE Engine เหมือนเดิมนะครับผมก็คงจะเป็น Engine หลักของทาง Capcom ไปอีกหลายปีเผื่อใครไม่รู้ก็
อืม
Engine ตัวนี้นะครับผมก็ใช้กับ Monster Hunter ภาค Rise ด้วยนะครับซึ่งEngine ตัวนี้มันภาพมันสวยจัดๆก็ทำได้นะครับหรือว่าทำให้แบบลดทอนอะไรลงแล้วแบบ port ลงเครื่อง handheld อย่างNintendo Switch ก็ทำได้นะครับ RE Village นะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกับพี่เอกกันว่าแบบเฮ้ยเกมออกแล้วอะไรยังไงบ้างมีอะไรใหม่บ้างนะครับผมเราอาจจากภาค 7 มามันเชื่อมโยงมาอะไรยังไงรวมไปถึงช่วงท้ายนะฮะเราจะมี spoil ด้วยนะครับเราเตือนกันตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับว่าคลิปนี้จะมี spoil เพราะฉะนั้นใครที่อยากเล่นเองเสพเนื้อเรื่องเองถ้าดูถึงช่วงนั้นเดี๋ยวเตือนอีกทีอาจจะต้องปิดคลิปไปก่อนละกันนะครับเพื่อกันโดนการ
อืม
spoil โอเคพี่เอกเรายังได้เล่นเป็นอีธานวินเทอร์สอยู่ถูกป่ะ
ครับ ใช่เป็นนิทานแต่ถ้าพูดมากกว่านี้ก็ spoil ละ
ภาค Village ก็คือจะเป็นเหตุการณ์หลังจากภาค 7 เลยถูกไหม
ใช่ใช่หลัง
ต่อกันเลย
ก็เหตุการณ์ช่วงหลังๆนี่คือมันอิงตามปีปัจจุบันของในโลกความเป็นจริงอ่ะ
ครับ ครับ
ตอนภาค7เหตุการณ์ก็เกิดในปี2017เพราะว่าเกมก็ขายในปี2017อืม
ครับ ครับเพราะฉะนั้นภาค 8 นี่จะบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในปี 2021
ก็ต้องดูในเกมมาดูว่าไฟล์มันมีกรอบเวลาบอกไหมว่าเวลาเท่าไหร่ทำ
ครับ แต่ก็คือต่อแน่นอนอ่ะแต่ว่ามันจะหลังภาค7กี่ปีเนี่ยไม่รู้
ใช่
แต่ที่แน่ๆจากเราเห็นใน
นะ
trailer นะฮะก็เรารู้แล้วนะฮะว่าอีธานเนี่ยรอดมาจากภาค7ได้ยังไง แล้วสุดท้ายก็คือมีลูกกับมีอาวินเทอร์นะครับผมที่เป็นภรรยานะฮะที่มาตัดแขนเราอ่ะนะครับผมแล้วก็มีลูกสาวชื่อโรสแมรี่
อ่าฮะ อ่า โลสอือฮึ
หรือว่าขอเรียกสั้นๆว่าโรสอย่างที่พี่เอกบอกนะครับ
อือฮึ
และแน่นอนใน trailer ก็ยังมีตัวละครหลักอีกหนึ่งตัวก็คือคริสเลดฟิลด์มาเป็นแบบโอ้โหลุงแล้วนะ
ครับ ก็ในภาคนี้ก็น่าจะเฉียดเฉียด50แล้วอะดูจากอายุนะ ในใกล้ๆอยู่ในช่วง40ปลายๆแล้ว
ครับแล้วก็เหตุการณ์ในภาคที่8นี้จะเกิดประเทศอะไรนะพี่
คือดูจากสกุลเงินแล้วก็ดูจากชื่อของตัวละครในเกมอะน่าจะเป็นแถวแถวประเทศโรมาเนียในฝั่งยุโรปตะวันออกเขาอ่าฮะ
ครับก็จะเป็นทรงๆนั้นแต่ว่าในแบบสถานที่ในเรื่องหรือแบบการระบุถึงประเทศอะไรตรงๆอ่ะในเกมมันอาจจะมีพูดถึงไม่ชัดนะครับผมเพื่อแบบอาจจะหลีกเลี่ยงข้อพิพาทอะไรบางอย่างด้วยเนาะ
อืม อืม
ประมาณนั้นแต่ว่าให้อนุมานไว้ก่อนหรือติต่างไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นโรมาเนีย
อืม
ครับ
อารมณ์มันเหมือนภาคสี่อ่ะภาคสี่เราก็ดูจากสกุลเงินดูจากภาษาที่พวกศัตรูมันใช้กันอ่ะก็คือสเปนเราก็เดาได้ว่ามันเกิดในชนบทของสเปนอะไรประมาณนี้
ครับ ประมาณนั้นนะครับผมแน่นอนว่าภาคนี้จาก
อืม
gameplay ที่ออกมาเราจะยังคงได้เล่นเป็นอีธานวินเทอร์เป็นพระเอกหลักนะครับผมแล้วจากไอ้ trailer ที่มันไอ้นี่มาคือเราโดนลักพาตัวลูกไปถูกปะ
อ่า
แล้วเราก็ต้องออกไปไอ้หมู่บ้านเนี้ยเพื่อเอาลูกคืนเอาลูกกูมาลูกกูอยู่ไหน
อ่าประมาณนั้น
แล้วศัตรูหลักในภาคนี้นะครับอย่างที่หลายคนทราบว่ามันต้องบอกว่าอะไรเดียวมันไม่ใช่ซอมบี้แล้วไม่ใช่ปรสิตแล้วต้องเรียกว่าไลแคน
อืม คือถ้าพวกตามตำนานเนี่ยอย่างในเกมแบบพวกแคสเซิลเวเนียเราจะเห็นว่ามันจะมีพวกสามเผ่ามันจะมีพวกเผ่าไลแคนเผ่าแวมไพร์หรือเผ่าพวก necromancer อะไรพวกเนี้ยแต่พอดีถ้าเกิดมันทำ necromancer มันคงจะหลุดโลกไปหน่อยมันก็เลยยังไม่เห็นปรากฏอยู่ในเกม Resident Evil อืม
ครับแล้วก็อีกหนึ่งโหมดนะครับที่จะมีการเพิ่มมาด้วยก็พร้อมกับตัวเกมเลยก็คือโหมด Mercenary ที่
อืม
ใครหลายคนน่าจะติดใจมาจากภาค 4นะครับผมซึ่งแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยอันนี้หลายๆคนคงได้ฟังคลิปอธิบายไปแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีตัวเกม multiplayer แถมมาให้อีกเช่นเดิม เหมือนตอน
อืม
RE3 ที่เป็นไอ้ Resistance
อ่าแต่เป็นลาอีเวิร์แต่ว่าเขาประกาศเลื่อนไปแล้วนะแต่ยังยืนยันว่าตัวเกมยังแถมมาให้สำหรับคนที่มี
ครับ
RE Village เหมือนเดิม
ก็เป็นเหมือนตอน RE3 Remake เลยนะครับ ต้องบอกว่าอะไรเดียไม่ขายแยก คุณต้องซื้อเกมภาคหลักคุณถึงจะได้ตัวนี้ไปฟรีๆแล้วก็ไม่ให้เล่นฟรีด้วย
อืม
ก็ต้องบอกว่าเป็นแคปคอมยังคงทู่ซีทำไหมพี่ไอโหมดออนไลน์เนี่ย
คือพี่ว่าพี่เดานะถ้าเดาใจแคปคอมคือเขาอยากจะคนละครึ่งทางกับผู้เล่นน่ะก็คือเราทำวิลเลจ
โครงการคนละครึ่งเหรอ
โครงการคนละครึ่งก็คือแบบทำวิลเลจมาเอาใจแฟนๆที่อยากชอบความสยองเนี่ยแต่ใจหนึ่งกูก็อยากจะทำแนวแอคชั่นแนวที่กูอยากทำบ้างอ่ะเออแล้วก็กูไม่ยัดเยียดนะคือมึงไม่จำเป็นต้องเล่นก็คือแค่เป็นเกมฟรีอ่ะไม่ได้แบบว่าต้องเพิ่มตังค์แล้วซื้ออ่ะ
ครับ แล้วก็เรื่องของศัตรูหลักในภาคนี้อย่างที่พี่เอกพูดไปนะครับก็คุณแม่หรือว่าคุณเจ๊ของใครหลายๆคนนะครับมาดามเดมิเทรสคูโอ้ชื่ออ่านยากจังชื่อเต็มอัลซิน่าดิมิเทรสคูสูง
อืม อืม แต่ในเกมในเสียงพูดมันเป็นดิมิเทสนะแต่พี่คิดว่าคงเอาตามเกมแหละเออว่าดิมิเทสดีกว่า
เหรอ เอาไอ้คำสุดท้ายอาจจะไม่ออกเสียงเนี่ยเหรอ
อืม อืมมั้งเพราะเราฟังในเกมมันพูดว่าดิมิเทสเฉยๆอ่ะ
เอาเป็นว่าช่างมันนะครับผมเจ๊แกสูง2เมตร90นะครับ <laughs> ใช่ ลองนึกภาพชีวิตจริงพี่เอกสูงเท่าไหร่นะ190ป่ะ
พี่188
อ่ะก็เจ๊จะสูงกว่าพี่เอกอีกประมาณเมตรหนึ่ง
อ่าฮะ เมตรหนึ่ง <laughs> ก็คือพี่ก็แหงนหน้ามองมันอยู่ดีอะ
ใช่พี่เอกก็จะอยู่ประมาณ ลิ้นปี่เจ๊แก หัวพี่เอกจะอยู่แถวๆนั้นสูงมากจริงนะครับแล้วก็เราได้เห็นจาก trailer หรือแบบตัว demo อันแรกไปเลยแล้วก็รู้ว่าแบบเจ๊แบบ
อืม
งอกกรงเล็บได้นะครับผมแล้วก็อี
อืม
trailer ตัวใหม่ก็คือดูดเลือดนะฮะก็ชัดเจนแล้วแหละว่าเป็นตระกูลทรงแวมไพร์นะครับแล้วก็ยังมีลูกสาวอีก3 คน
อืม
นะครับผมซึ่งพวกลูกสาวนี่ต้องบอกว่าล่าสุดผมเห็นข่าวโดน mod แล้วนะหลังจาก demo ลง
โอ้โห
Steam ไป
คุณไม่ต้องคาดหวังอะไรเกมอะไรก็ตามลง PC มันมี mod แน่นอนครับ
และอันนี้งานไวด้วยนะครับยิ่ง2-3 รีเมคที่ผ่านมานะครับทุกวันนี้ยังมีแบบยังเขาเรียกอะไรอะ
อืม
showcase กันอยู่เลย
อ่า
<laughs> ชุดใหม่ๆ
นี่ชาโม่รอได้เลยนะถ้าเกิดว่า Final 7 Remake มันลง
ครับ
PC ขึ้นมาสักวันหนึ่งนะเราจะเห็นมิดก้าเนี่ยเป็นมหานครของพวกชีเปลือยอ่ะนั่นแน่นอน
โอ้ไม่ แล้วก็เมื่อกี้พูดถึงลูกสาวของอาเจ๊นะครับผมลูกสาวที่เขาต้องแต่ละคนก็คือจะมีชื่อแยกถูกปะเรามีชื่อคำเรียกรวมไหมพี่เอก
อืม เรียกรวมก็เรียกเขาเรียก daughter ไง
ก็เรียก daughter ไปเลยนะครับผม
daughter ก็คือบรรดาลูกสาวแต่เราไม่รู้ว่ามันคือลูกแท้ๆหรือว่ามันเป็นคำเรียกเพื่อความเอ็นดูอะไรอย่างนี้เราไม่รู้ไงต้องไปดูในเกม
แก๊งลูกสาว อนุมานว่าอาจจะเป็นลูกสาวจริงหรือไม่ก็ลูกน้องละกันรองบอสอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวละครที่ต้องบอกเลยว่าผมสนใจตัวนี้มากผมอยากรู้มากว่ามันอะไรยังไงก็คือคาร์ล
อืม อืม
ฮาเซนเบิร์ก
อ๋อไอ้ที่เหมือนถือขวานป่ะ
ค้อนพี่
เออค้อน
ดูผมดูจาก trailer แล้วผมสรุปเอาเองนะมันเหมือนแบบ
อ่า
มันเหมือนกึ่งกึ่งจะช่วยเราแต่บางทีมันก็เหมือนจะแบบไม่ได้ช่วยเราอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันก็มีฉากหนึ่งไอ้ที่เราเห็นแบบมันยืนกันข้างหลังใช่ป่ะว่ามีทั้งมาดามมีทั้งลูกสาวแล้วก็ไอ้ชื่ออะไรมิรันดาว่ามาเธอร์มิรันดาอะไรนั่นด้วย
อ่า อ่ามิรันดาอืม
เดี๋ยวจะพูดถึงตัวถัดไปนะครับผมก็เลยแบบเอ้ยตกลงไอ้ตัวเนี้ยมันคือศัตรูหรือมิตรหรืออะไรกันแน่มันดูลึกลับจัดเลยตัวเนี้ยมันดูไม่ค่อยแบบชัดเจนเหมือนมาดามกับลูกสาวอะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
พี่พอมีข้อมูลไหม
ก็ดูจาก trailer มันเหมือนกับว่ามันมีจับอีธานตอนนั้นอีธานถูกมัดอยู่ใช่ไหมแล้วเหมือนว่ามันเหมือนแบบเล่นเกมอ่ะคล้ายๆเหมือนเป็นเล่นเกมว่าให้อีธานอ่ะให้เวลาหนีหนีลงรูข้างล่างแล้วก็เอาตัวรอดไปตรงนั้นอ่ะมันเหมือนเป็นเกมอ่ะถ้ารอดก็ไปเจอกันอีกทีก็นั่นอ่ะ
ครับ อีธานบอกกูเล่นเกมตอนภาค7มาแล้วนะที่เกมเอาตัวรอดมันอ่ะแต่แบบอันนี้เหมือน
อีกใน อ่าฮะ
feel ไอ้นี่เหมือนกันนะ feel ของ Far Cry 3ตอนที่วาสมันปล่อยให้เราหนีตอนแรกๆนะครับซึ่งในเว็บ
อืม อ่า
residentevil.com มีอธิบายไว้นะฮะว่าเป็น Genius Engineer นะครับผมที่คุมโรงงานนอกหมู่บ้านอยู่นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งใน
อืม
Four Lord ที่รับใช้มิราด้าเท่ากับว่าก็ต้องเป็น tier เดียวกับมาดามใช่ไหม
ใช่มันจะมีอีกตัวชื่อโมเรนูที่มันจะเหมือนเป็นคนแค่มีอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีตัวที่เป็นใช้หุ่นเชิดเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งพวกนี้จะเป็นศัตรูระดับบอสหมดเลยในบรรดาลูกน้องของมิรันดา
ที่ ครับ ก็คือหลอดทั้ง4ที่เป็นลูกน้องมิเรนดาก็ที่เราเห็นใน trailer บ่อยๆก็คือมาดามเดมิเทส
ใช่
แล้วก็มาพี่คอนไฮเซนเบิร์กแล้วก็ป้าหลังค่อมก็คือซาวาทอโมลูเหรอ
อ่าฮะ โม
มอนมอโร
โม อ่า
อ่านผิดขออภัยนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใช้หุ่นเชิดเมื่อกี้ก็คือดอนน่าเบเนเวนโต
บีเนเวนโตนี่คือเป็นตัวที่หุ่นเชิดนี่ชื่อแอนจี้
โอ้น่ากลัวมากเลยหน้าแม็กหน้าคือแบบฮัลโหลแล้วก็บอสใหญ่สุดก็คือมาเธอร์มิรันดานะครับ
อ่า อืม
มิรันดาไม่ใช่น้ำอัดลมนะฮะ
พี่บอกว่าเป็นบอสใหญ่นี่มันจะเป็นการ spoil ไหม
อ้าวโหพี่ผมอ่านข้อมูลในเว็บอะมันบอกว่าไอ้สี่ตัวนี้มันเสิร์ฟมาเธอร์มิรันดา
ไม่คิดว่ามันจะมีบอสหลังจากมิรันดาอะไรอย่างนี้เลย
ก็ไม่รู้ไงแต่ข้อมูลในเว็บมันบอกอย่างนี้ก่อนไหนผมก็เลยแบบคิดไปเองเอาก่อนว่าโอเคบอสใหญ่ของภาคนี้น่าจะเป็นมาเธอร์มิรันดา
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ก็อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับของตัวเกม ก็หลักๆก็จะเป็นตัวละครมีอีกตัวหนึ่งที่ขอพูดถึงหน่อยก็คือดุ๊ก
อืม
เป็นชายอ้วนนะครับผมที่อ้วนยังไงก่อนนะดูจาก demo ดูจากอะไรหลายๆอย่างคือหมู่บ้านนี้มันคงไม่ได้มีอันจะกินอะไรกันขนาดนั้น
เขาขายของไง <laughs> ขายของจนรวย
อ้วน อ้วนอยู่คนเดียวไม่แบ่งคนอื่นเลย
ถ้าเราเล่น demo ไอ้ปราสาทเนี่ยพอเราเจอไอ้ดุ๊กเนี่ยมันจะมีคำพูดประโยคติดปากที่ว่ามันไปจำมาจากเพื่อนมันซึ่งไอ้เพื่อนที่ว่าเนี่ยก็เดาได้เลยว่าเป็นไอ้พ่อค้าในภาคสี่อ่ะ
ที่มันเปิดออกมา
อ่า
Welcome
เพราะว่าไอ้ประโยคที่พ่อค้าไอ้ดุ๊กเนี่ยมันพูดนะมันคือพูดว่า what are you buying มันบอกว่ามันติดประโยคนี้มาจากเพื่อนมันอีกคนหนึ่งที่เป็นพ่อค้าเหมือนกัน
ครับ ก็เอาจริงๆว่าจะบอกว่ามันรู้จักกันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะแล้วก็มัน
จักรวาลเดียวกัน
ก็เพราะว่ามันจักรวาลเดียวกันอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นแบบมันจะเป็นเหตุบังเอิญว่าแบบ คนที่ทำอาชีพสายนี้แต่ว่าเพื่อนเขาผอมมากเลยนะ
อืม ไอ้นั่นมันภาคพื้นดินไงมันไม่มีรถเข็นไงมันเดินเดินไปขายของตามจุดต่าง
ประมาณนั้นนะครับส่วน The Duke นี่คือมาแบบ อุปกรณ์รถครบครันมากนะครับแล้วก็จะมาเป็น NPC หลักในโหมดไอ้ Mercenary ด้วย
ๆอืม
นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลโดยสังเขปคร่าวๆของตัว Resident Evil Village นะครับมาพี่เข้าเรื่องกัน
อืม อืม
gameplay ใหม่หลักๆมีอะไรบ้างฮะ
พูดถึงระบบของพ่อค้าก่อนอย่างเมื่อกี้เราพูดถึงดุ๊กใช่ไหมก็นอกจากไอ้ซื้อขาย
ครับ
item แล้วเนี่ยภาคนี้ดุ๊กมันมีระบบปรุงอาหารด้วยด้วยความที่ว่าเกมภาคนี้มันจะมีระบบความเป็นกึ่งกึ่ง open world หน่อยนึงเราก็เลยต้องมีการล่าสัตว์แล้วเอาเนื้อหนังมาปรุงเป็นอาหารแล้วอาหารที่เราให้ดุ๊กมันปรุงแล้วกินมันเนี่ยมันจะเพิ่ม stat แบบถาวรกับเราด้วย
นะครับผมเพราะฉะนั้น
stat ก็จะมีแบบพวกว่า reload เร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
นะครับนั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมภาคนี้แผนที่มันต้องใหญ่กว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็อาจจะผู้เล่นอาจจะเสียเวลาอยู่ตรง
ใช่
gameplay ส่วนนี้อีกพอสมควรเลยเพื่อไม่รู้อ่ะบางคนอาจจะทำให้แบบพูดตรงๆทำให้เกมมันง่ายขึ้น
อืม อืม
พอใช่ครับเพราะว่าการออกไปล่าสัตว์เอามากินอย่างที่พี่เอกบอกมันได้ stat ถาวรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเก่งขึ้นนั่นแหละหลังๆอาจจะมีอะไรบ้างไม่รู้แต่ใน
อืม
demo ที่เราเห็นชัดเจนเลยคือ reload เร็วขึ้นหลังๆก็อาจจะมีอะไรเพิ่ม
อืม
max เลือดมั้งหรือแบบถึกขึ้นมั้งหรืออะไรก็ไม่รู้ยิงแรงขึ้นยิงแม่นขึ้นอะไรว่าไปเฮ้ยอย่างนี้พี่มันจะเข้าแก๊ปอย่างนี้ได้ไหมว่ามันฟาร์มได้
อืม ฟาร์มได้ไหมต้องอยู่ที่ว่าในบรรดาสัตว์ที่มันมีให้ล่าให้อะไรพวกเนี้ยมันมีจำกัดหรือเปล่า
อืม อือฮึ
อย่างเช่น map นี้มีแยกให้ยิง 5ตัวแล้วก็หมดแล้วหมดเลยหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยเราไม่รู้
อ๋อ
มันอยู่ที่ว่าทางทีมงานเซตมายังไงซึ่งถ้าเกิดมันมีไม่จำกัดหาได้เรื่อยๆก็ฟาร์มกันสนุก
ใช่ใช่
เออ
ผมว่าต้องฟาร์มกันยับเลยอะเผลอๆแม่งกินทุกประเภทแล้ว stat เต็มทุกอย่าง
เออ และอีกอย่างนะ ภาคนี้ item จำนวนช่องมันใหญ่กว่าภาค7เยอะอะภาค7นี่คือตารางเต็มที่มันก็ประมาณ20ช่องมั้ง
ครับ
แต่ภาคเนี้ยด้วยความที่มันเป็นกระเป๋าแล้วมันขยายกระเป๋าด้วยๆก็คงน่าจะเยอะอยู่อะฟาร์มกันมันอะใครเล่นระดับ
ใช่
easy normal น่าจะสนุกเลยฟาร์มสนุก
ครับก็น่าจะเป็นตัวเกมที่อาจจะไม่ได้ยากจนเกินไปถ้าไม่ได้เล่นแบบระดับแบบ hardcore หรือ nightmare หรืออะไรจริงๆนะฮะ
อืม
อีกอย่างคือเมื่อกี้เสริมที่พี่เอกพูดนิดนึงก็คือช่องเก็บของมันใหญ่อะและอีกอย่างคือดูอิงจากอาวุธที่เขาโชว์ใน Mercenary อะภาคนี้อาวุธเยอะมาก
อืม
เยอะเยอะจัดเลยอะ
มันมี sniper rifle มีลูกซองปืนพกเห็นมีอยู่ 2-3 แบบด้วย
นะฮะเพราะฉะนั้นก็คงต้องเป็นเรื่องของการบริหารจัดการกันดีๆหรือว่าแบบเลือกเอาอาวุธอะไรกันดีๆนะครับผมเพราะว่าระบบการเก็บของภาคนี้ก็จะคล้ายๆกับภาค4นะครับที่แบบบิดไปบิดมาได้ครับผมแล้วก็มีอะไรใหม่อีกพี่
อืม อืม คือด้วยความที่ว่า Capcom มันยังไม่เผยอะไรให้เห็นมากอะให้เราดูแล้วแบบทิ้งปมนู่นนี่นู่นนี่ให้เราตามไปเล่นของจริงทีเดียวเลยเขาใช้กลยุทธ์การตลาดแบบนี้มาตั้งแต่ภาค7ละ
ครับ
ภาค7แล้วก็ทิ้ง trailer โต๊ะอาหารไว้แล้วให้คนไปนั่งเดากันว่าเฮ้ยแม่งไอ้ครอบครัวนี่มันอะไรวะมันเป็นเปลี่ยนธีมแล้วเหรอ
เราจะได้นั่งกินข้าวแบบโต๊ะดีๆแล้วใช่ไหมมันโต๊ะแบบโต๊ะโกโลโกโซแล้วก็มีไส้แต่ภาคนี้เราจะได้กินดีๆหน่อยแต่ดื่มมาอ้าวเลือดเลือดเนี่ย
ธีมมันเป็น เออ แล้วพอก็ภาค7นี่คือแบบมันทำให้เราเขวไงว่าไอ้ตระกูลเบเกอร์นี่มันเป็นตระกูลคนโรคจิตหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันเอาระบบของภาค4หลายอย่างมาด้วยนะอย่างภาค4ช่วงกลางเกมเราจะมีตอนที่ว่าเรายันบ้านอยู่กับลูอิสใช่ไหมที่ว่าเรา
อ่า
ที่มันศัตรูมันจะมารอบด้านเลยรอบบ้านเลยแต่ภาคนี้เนี่ยมันจะมีแบบว่าถ้าเกิดเราเข้าไปในกระท่อมแล้วหนีพวกไลแคนมันเนี่ยเราสามารถดึงแบบพวกชั้นวางอะไรมาปิดประตูได้
ครับ
มาขวางมายันถ่วงเวลาไม่ให้พวกมันเข้ามาง่ายๆอะไรประมาณนี้
ครับประมาณนี้นะฮะสำหรับข้อมูลแล้วก็ gameplay คร่าวๆนะฮะแต่ว่าจริงๆมันยังมี gameplay อะไรอีกหลายอย่างที่เราอาจจะไม่ได้เจอหรือว่าค้นพบใน demo นะครับผมแต่ว่าแน่นอนยังไงก็เป็นเกมที่พี่เอก
อืม
Day One และใครหลายคนน่าจะต้อง Day One อย่างแน่นอนนะครับผมกับ Resident Evil ภาค
อือฮึ
Village นี้โอเคมาถึงในส่วนของการ
อือฮึ
spoil เนื้อเรื่อง
อือฮึ
คือคำเตือนอีกรอบนะฮะว่าต่อไปนี้จะเป็นการ spoil เนื้อเรื่องแล้วนะฮะซึ่ง
อ่าฮะ
พอดีวันนี้เราจะมาคุยกันถึงความเป็นไปได้ต่อจากนี้ด้วยว่าเฮ้ยภาค8เนี่ยมันเดินเรื่องมาแบบนี้จบแบบนี้
อืม
ทิศทางของ Resident Evil 8 หรือว่าในซีรีส์เนี้ยจะไปในทิศทางไหนต่อนะครับผมโอเคพี่เอก
ก็คือ
มา
ไอ้ส่วนของ spoil เนี่ยมันมาจากเว็บไซต์ Reset Era ซึ่งว่าคือก่อนหน้าที่เกมมันจะขายวันที่7เนี่ยมันมีแผ่นหลุดแล้วที่ออสเตรเลียหลุดมาก่อนหน้าที่จะวางขายประมาณ2สัปดาห์
ครับ
ดังนั้นคนที่เขาได้แผ่นหลุดมาก่อนเนี่ยเขาก็เล่นจนจบแล้วเขาก็เอามา spoil ในเว็บไซต์ Reset Era พี่ก็ไปอ่านมาแล้วก็จะมาสรุปให้ฟังเนี่ย
ครับ
เอาเริ่มแรกเลยเกมเนี่ยจะมีการแบ่งออกเป็น3 section
3 องค์
เรียกว่า 2.1 section ดีกว่า2 section ก็คือเกมครึ่งแรกของเกมเราจะเล่นเป็นอีธานแล้วครึ่งหลังเราจะเปลี่ยนเป็นเล่นเป็นคิด
ยังไง อ๋ออ
และไอ้จุดหนึ่งที่ว่าเนี่ยคือเราจะได้กลับมาเล่นเป็นอีธานอีกทีตอนที่เราจะไปสู้กับบอสใหญ่
อือฮึ
เราเลยเรียกว่า 2.1
ครับ
ซึ่งเราคราวนี้เราพูดถึงเรื่องตัวร้ายในภาคนี้ก่อนอย่างมิแรนดาเนี่ยคือในชาวเน็ตเขามีบอกว่าคิดเนี่ยตามล่ามิแรนดาเนี่ยมานาน3
อืม
ปีละ
3 ปีตามล่ามา
3 ปีแต่ว่าวิธีการที่คิดใช้ตามล่าหรือตามตัวหรือต้องการจะกำจัดมิแรนดาเนี่ยมันไปขัดแย้งกับแนวทางของ BSAA ซึ่งเป็นองค์กรที่คิดอยู่หน่วยที่คิดอยู่
อ๋อก็คือหน่วย หน่วยล่าสุดที่เขาอยู่
แล้วทำให้เกิดความขัดแย้งกันแล้วสุดท้ายมันก็ลงเอยด้วยการที่ว่าคิดลาออกจาก BSAA เรามาตามล่ามิแรนดาด้วยตัวเอง
เอ้ยก็คือวิธีที่เขาต้องทำนี่มันคืออาจจะดูโหดร้ายหรือแบบอะไรไปอันนี้เราไม่รู้
อาจจะอย่างนั้นมั้งคิดอาจจะอยากจะจับตายไม่อยากจะเก็บไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้ว่าคิดมีแนวคิดแบบไหน
อ่าอ่า อ่า ครับ
แล้วก็ใน trailer ตัวแรกสุดเลยที่เราเห็นว่ามีอาโดนคริสยิง
เออ
จำได้ไหม
จำได้จำได้
สรุปแล้วนั่นอ่ะไม่ใช่มีอาตัวจริง
อ้าว
แต่เป็นมิแรนดาแปลงกายมามิแรนดามีความสามารถเฉพาะตัวคือสามารถแปลงกายได้ด้วยพลังของเชื้อในตัวสามารถแปลงกายเป็นมีอา
อ๋อ เป็นมิสทีค
ประมาณนั้นก็คือจุดมุ่งหมายของมิแรนดาก็คือต้องการจะมาชิงตัวโรสไปจากอีธาน
เออ ครับครับ
แล้วก็มีอาตัวจริงเนี่ยโดนจับตัวไปตั้งแต่ก่อนเหตุการณ์ในภาค8จะเริ่ม
โอ้
ซึ่งไอ้ที่คิดยิงเพราะคิดรู้ว่านี่คือมิแรนดาปลอมตัวมา
อ่ามิน่าถึงจริงแบบไม่ลังเล
แล้วคิดก็เลยยิง ใช่
อืม
แล้วก็มีการเฉลยไปถึงย้อนไปถึงภาค7ไอ้ตรงนี้จะเป็นเรื่องของความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับภาค7ละมีการเล่าว่าอีธานเนี่ยแม่งตัวจริงอ่ะคือตายไปตั้งแต่ตอนเหตุการณ์ที่ว่าเราสู้ในบ้านที่เราเจอมีอาถือเลื่อยไฟฟ้าละ
เอาเหรอ
จำได้ไหมตอนต้นเกม
เออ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 เอาคือตายตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
ตายตั้งแต่ช่วงต้นเลยแล้วพอมาถึงฉากตอนที่ว่าไอโซอี้มาต่อแขนให้ต่อมือให้
อ๋อมิน่าล่ะ
เย็บมือให้แล้วมานั่งโต๊ะกินข้าวร่วมกับพวกเบเกอร์นี่คือตอนนั้นอ่ะอีธานติดเชื้อแล้วและเรารู้กันอยู่ว่าภาค7เนี่ยไอเชื้อราที่ว่าเนี่ยมันมีคุณสมบัติก็คือทำให้คนที่ติดเชื้อ regenerate ตัวเองได้ดูอย่างแจ็คเบเกอร์เวลาโดนยิงโดนแทงโดนอะไรพวกเนี้ยมันสามารถฟื้นฟูร่างกายตัวเองได้ซึ่งไอการที่ต่อแขนต่อมือต่อขาเวลาเราโดนไอแจ็คมันแทงเอาเครื่องมือมาแทงขาขาดอ่ะแล้วมาต่อใหม่นั่นก็คือเป็นความสามารถในของตัวเชื้อในตัวอีธานเนี่ย
อ่าครับ อันนี้คือเป็นคำตอบเลยนะฮะที่หลายคนสงสัยของภาคเจ็ดว่าแบบวิทำไมดูอีธานมึงเหนือมนุษย์จังวะ
อ่า
ก็เอออันนี้คือแถได้ลงเลยนะฮะลงล็อกพอดีเป๊ะเลย
อ่า คือพี่เดาว่าไอ้ที่ไอ้แจ็คอย่างตอนที่เราโดนตัดขาใช่ไหมแล้วแจ็คมันให้ยาฟื้นพลังมาคนอ่ะพี่คิดว่าไอ้น้ำยามันแค่ฟื้นเลือดเฉยๆแต่มันไม่ได้มีผลเรื่องของการต่อคือต่อมันน่าจะเป็นเรื่องคุณสมบัติของไอ้เชื้อที่อยู่ในตัวนั่นแหละ
เออเพราะมันเหนือมนุษย์ไปหน่อยอ่ะ
อ่าใช่
เท่ากับว่าทั้งภาคเจ็ดนี่คือเราเล่นเป็นกึ่ง undead
ใช่ให้ความรู้สึกเหมือนว่าอีธานอยู่ในสภาพอยู่รอดได้เพราะเชื้อมาตั้งแต่ตอนที่แจ็คลากอีธานกับมีอาออกมาจากบ้านนั้นแล้วอะ
อื มแต่ว่ามีอาเรายังคนปกติอยู่นะอ่ะเพราะมันได้รับวัคซีนถูกป่ะเพราะว่าตามเนื้อเรื่องที่เราเลือกตอนเราต้องเลือกระหว่างโซอี้กับมีอา
คือ คืองี้ก็ต้องเล่าไปก่อนว่าตอนท้ายเกมที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าเราจะได้ช่วงจุดหนึ่งจุดท้ายเนี่ยก็คือเราเล่นเป็นอีธานแล้วไปสู้กับบอสใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งไอ้บอสใหญ่เนี่ยแบบหมายความว่ามันเป็นเจ้าของแหล่งไอ้ตัวแหล่งกำเนิดของเชื้อราที่ว่าเนี่ยซึ่งถ้ามิแรนดาตายเนี่ยทุกสิ่งมีชีวิตที่ว่ามันมีเชื้อเนี่ยอยู่ในร่างกายหล่อเลี้ยงชีวิตอยู่เนี่ยก็จะตายไปด้วยซึ่งก็รวมถึงอีธานที่มีเชื้อนี้อยู่
อืม อ๋อเท่ากับว่าเชื้อมันเขาเรียกอะไรเชื้อโมป่ะ
เชื้อรา
เออเชื้อราก็คือเชื้อในภาคเจ็ดกับภาคแปดคือเชื้อเดียวกัน
ประมาณเนี้ยก็คือ คือใน spoil เขาเล่ามาแบบนี้นะเขาบอกว่าคือถ้าเกิดมิรันดาตายไออีธานเนี่ยก็ต้องตายด้วย
ครับ อ๋อ
แต่ว่ามีอาเนี่ยไม่อยู่ในข่ายนี้เพราะว่ามีอาได้รับวัคซีนเหมือนกับโซอี้โซอี้ก็ได้รับวัคซีนแต่ตอนท้ายของเนื้อเรื่อง
อืม
End of Zoe เหมือนกันแต่อีธานเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเหมือนจะปูเนื้อเรื่องประมาณว่าอีธานเนี่ยไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีเชื้อ
อ่า อืม
ก็เลยไม่ได้รับวัคซีนแล้วไอ้เชื้อเนี่ยที่อยู่ในร่างกายอีธานเนี่ยมันก็เลยมีส่งผลทำให้ลูกของอีธานอ่ะโรสเนี่ยก็มีเชื้อตัวนี้อยู่
เออ
แล้วก็เลยมีเฉลยอีกว่าไอ้โรสเนี่ยก็คือเป็นเอเวอลินเด็กตัวร้ายในภาค7อ่ะกลับชาติมาเกิด
บอสภาคเจ็ดอะนะ
ก็คือเหมือนกับว่าไอ้เชื้อที่มันอยู่ในร่างอีธานนะมันส่งถ่ายทอดส่งมาถึงตัวโรสไงแล้วโรสนี่ก็คือเหมือนเป็นร่างก๊อปปี้ของเอเวอลินอะไรประมาณเนี้ยเป็นเหมือนร่างอวตารไม่คือไม่หน้าตาไม่ได้เหมือนกันทีเดียวอ่ะ
อ๋อ ก็อาจจะด้วยแบบอะไรนะเชื้อมันอาจจะส่งผ่านพันธุกรรมหรือแบบความทรงจำหรืออะไรมาได้อะไรประมาณนี้และไอตัวแม่อย่างมิรันดาที่มันเป็นเจ้าของแหล่งไอเชื้ออันนี้มันอาจจะรับรู้ถึงด้วยเออว่าเด็กที่เกิดมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันตัวตนลึกๆของมันก็คือไอบอสภาคเจ็ด
ประมาณนั้น อ่า อ่า อืม อืม
อ๋อก็เลยต้องการที่จะเอาตัวเด็กไป
คือมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่ว่าพวกบรรดาคนในหมู่บ้านเนี่ยเอาตัวโรสมาบูชา
โอ้
ทำพิธีบูชายกเหมือนกับเป็นอะไรเหมือนตัวแทนพระเจ้าหรืออะไรประมาณเนี้ยคืออารมณ์ประมาณนั้นอ่ะเขาเล่าเกริ่นประมาณนี้แล้วก็ก่อนที่อีธานจะไปสู้กับมิรันดาตอนท้ายเกมอ่ะอีธานที่ว่าช่วยโรสมาได้แล้วนะเอาโรสฝากให้คิดดูแลแล้วอีธานก็ไปสู้กับมิรันดาคนเดียวก็คือยอมตายอ่ะ
อืม อ๋อ ครับ
ยอมตายไปด้วยกันแล้วก็หลังจากที่ฆ่ามิรันดาเสร็จ
อืม
อีธานก็ตายแล้วก็เหตุการณ์ก็ตัดมาเป็นคือข้ามมาเป็นยุคทศวรรษปี2030กว่าๆ
อุ้ยข้ามไกลขนาดนั้นเลย
คือน่าจะตัด ข้ามมา10กว่าปีคือโรสโตแล้วอ่ะโตเป็นสาวแล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ก็ตัดมาที่ว่าโรสมาเยี่ยมหลุมศพอีธาน
อืม
ส่วนคริสก็เกษียณตัวเอง fade ตัวเองออกไปจากวงการนี้
โอ้ก็ เกษียณเถอะเพราะว่าถ้าเราเริ่มภาคแปดเนี่ยคริสเกือบเกือบจะ50แล้วมันบวกไปอีกสิบกว่าก็เออจะ60แล้วอ่ะ
ถ้าบวกอีก10กว่าปีก็น่า คิดซะว่า60มาเกษียณนะมันคงออกภาคสนามไม่ไหวแล้วล่ะอืม
เออประมาณนั้นโอ้โหแต่ข้ามไปนู่นเลยเหรอแล้วอย่างนี้เลออนเอดาอะไรผมเป็นไงบ้างวะเนี่ย
อืม เอางี้ดีกว่ามันคือมันเล่าข้ามแบบว่าให้เราเห็นไปเลยว่าบทสรุปของไอ้ saga ของคริสเนี่ยเป็นยังไงก็คือคริสเกษียณแล้วแล้วเราก็เห็นว่าโรสเนี่ยโตขึ้นแต่เราไม่รู้ว่าอนาคตการปราบพวกเชื้ออาวุธชีวภาพอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นหน้าที่ของรุ่น
อืม
generation ต่อไปหรือเปล่าเหมือนตรงนี้มันเป็นการส่งผ่านอะแต่ว่าในตอนจบเนี่ยที่ว่าโรสโตแล้วมาเยี่ยมหลุมศพอีธานใช่ไหมหลังจากนั้นสักพักหนึ่งมันก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งอะขับรถมารอ
โอ้ อืม
ซึ่งไอ้เจ้าหน้าที่ที่ว่าเนี่ยมันทักโรสแต่ดันใช้คำว่าเอเวอร์ลิน
ดันไปเรียกเป็นชื่อบอสภาค7
ซึ่งโรสได้ยินแล้วไม่ชอบก็เลยใช้พลังความสามารถที่มีในตัวแบบสั่งสอนไอ้เจ้าหน้าที่คนนั้นอะ
ครับ อุ้ยมีพลังด้วย
แล้วบอกว่าประมาณว่าไม่ชอบนะที่เรียกแบบนี้
อ่า
หลังนั้นก็คุยกันสักพักแล้วไอ้โรสเนี่ยก็ยอมนั่งรถกับเจ้าหน้าที่คนนั้นไปด้วยกันแต่เราไม่รู้ว่าไอ้เจ้าหน้าที่คนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่จากองค์กรไหนอ่ะใน
ก็
spoil ไม่ได้เล่าไว้ครับ
โอ้โหเท่ากับว่าภาค8นี่น่าจะพอเกมวางจำหน่ายแล้วแล้วมีคนเล่นจบแล้วถ้าเป็นตามนี้จริงผมว่าเรามีเรื่องที่จะต้องถกกันอีกเยอะเลยเออกับว่าแบบเฮ้ยอะไรอย่างนี้แบบอ่ะสมมติภาคต่อไปภาคที่9สมมุตินะฮะ
อืม อืม อืม
จะเอายังไงต่อใครจะมาเป็นตัวเอกก็ต้องเหลือแต่เลออนเงี้ยเหรอ
อาจจะไปเล่าในรอยต่อระหว่างช่วงที่โรสกำลังจะโตอย่างเงี้ยอาจจะไปเล่าว่าลีออนมีบทสรุปยังไง
เออ ครับ
ในเมื่อภาคแปดเราเล่าแล้วว่าคิดมันมีบทสรุปอย่างนี้นะเกษียณอะไรเงี้ยแต่เราอาจจะไปดูว่าลีออนมีบทสรุปยังไงอาจจะรอดหรืออาจจะตายหรือยังไงเราก็ไม่รู้อยู่ที่แคปคอมเขาเขียนบท
เลออนพาโรสออกจากหมู่บ้านนี้ อ้าวเคยทำมาแล้วนี่
ไอ้นั่นมันแอชลีย์ไม่เหรอ
ก็นั่นแหละมีประสบการณ์แล้วไงก็พาเด็กอีกคนออกรอที่บันไดแล้วก็บอกเอาลงมาโดดลงมา
อ๋อ ไม่ แต่จริงๆแคปคอมก็มีเหมือนว่าวางตัวละคร generation ใหม่ไว้ก่อนหน้านี้ประมาณตัว2ตัวแล้วอย่างเจคมิลเลอร์ที่เป็นลูกของเบสเกอร์
อืม อ๋อภาค6ครับ
ภาคหกไอ้ภาคหกมันมีทั้งเจคและเชอร์รี่เลยเป็นตัวละคร gen ใหม่
อ่าใช่ ครับ
อาจจะฝากความหวังไว้กับ2ตัวละครนี้บวกกับโรสด้วยแล้วคือเราไม่รู้ว่าโรสเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะมีความทรงจำของเอเวอร์ลินหลงเหลือมากแค่ไหนมันจะเป็นตัวร้ายเหมือนกับตอนที่สมัยเป็นสมัยภาค7หรือว่ามันจะเป็นตัวตนใหม่ไปเลยแค่มีความทรงจำบางอย่างของเอเวอร์ลินติดตัวมาเฉยๆอาจจะเขียนให้บทให้มันเป็นคนดีก็ได้เราตรงนี้เราไม่รู้เหมือนกัน
อืม ครับ อืมโอ้
แต่ที่แน่ๆมันก็โอเคนะถ้าอธิบายแบบนี้ก็ในเรื่องของว่าที่อีธานมันเป็นกึ่ง undead อะไรนี่พี่ก็พอรับได้
พอปูมาแบบอย่างเงี้ยเออมันกลายเป็นว่าเฮ้ยคนไม่ต้องไปผูกพันอะไรกับอีธานวินเทอร์เท่าไหร่เลย
ก็พี่มีลางสังหรณ์ตั้งแต่ภาค7แล้วว่าทำไมมึงไม่ให้กูเห็นหน้าเลยภาค8นี่มึงก็ไม่ให้กูเห็นหน้านี่
เพราะว่ากะจะฆ่าทิ้งอยู่แล้ว
แต่แทบคอมบทเขาจะข้ามก็ข้ามง่ายๆเลย
โอ้เท่ากับว่าไอ้เชื้อราตัวนี้นี่คือแบบว่ามิติเยอะกว่าไวรัสตัวอื่นพอสมควรเลยนะเออเพราะแบบถึงแบบเล่นส่งผ่านความทรงจำหรือแบบเหมือนอารมณ์มาเกิดใหม่ได้อะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
นะ ก็ไอเรื่องของชีววิทยานี่คือเราก็เข้าใจได้ว่ามันสามารถถ่ายทอดพันธุกรรมได้ไงแต่งงานมีลูกมันก็สามารถเชื้อมันก็ถ่ายทอดมารุ่นสู่รุ่นได้
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็พอจะ make sense ได้แหละ
โอ้เท่ากับว่าอีธานที่เราเล่นกันมาภาค7ทั้งหมดคือ undead แล้วก็ถ้าเฉลยไปอย่างนี้ก็คือพี่คริสเรดฟิลด์แล้วก็ยังเป็นพระเอกอยู่
นะฮะ
เออ
โอ้ยแต่พี่คิดว่ามันคงจะโหดร้ายไปถ้าเกิดแคปคอมจะให้ตัวละครระดับลีออนหรือคิดเนี่ยตายพี่คิดว่าอย่างนั้นนะเพราะแม่ยกเขาเยอะ
อืมครับเดี๋ยวหุ้นร่วง
นี่ให้คิดเขาแบบเกษียณไปเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ทำร้ายจิตใจแฟนมากไปเพราะอย่างสมัยภาค6ก็มีจิ้นคู่คริสคู่เพีย
<laughs> อืม
จิ้นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยเพราะมีแม่ยกเยอะอยู่
ผมคิดกับจิวได้ไหม
คือแม่ยกเขาไม่ค่อยจิ้นคู่นี้ไง เขาไปจิ้นคู่คิดกับผิด
ทำไม
<laughs> คือมันเหมือนว่าเป็นขวัญใจสาววายประมาณนั้นนะ
อ๋อ
เออ
เออก็แล้วแต่เลยอันนี้แล้วแต่ถนัดต้องใช้คำนี้ <laughs> แล้วอย่างนี้อ่ะพี่เอกก็คือคาดเดาว่าภาคต่อไปภาคที่9ก็อาจจะเป็นช่วงรอยต่อ
เขามันยังหากินได้อีกเยอะถ้าเกิดคุณเล่นบทสรุปคิดใช่ไหมคุณจะมีบทสรุปลีออนคุณจะมีบทสรุปเอดาบทสรุปของแคร์อะไรเงี้ยเขียนได้เยอะ
อ่า อืม เออเออจริง
เออแล้วกว่าจะคุณจะไปเริ่มสตาร์ทใหม่ที่รุ่นเจครุ่นของโรสหรืออะไรเงี้ยโอ้ได้หากินได้เยอะ
อ่ะอย่างน้อยๆเลยก็เอด้าภาคหนึ่งเลออนภาคหนึ่งแคลร์ภาคหนึ่ง
อืม ดีไม่ดีนะ ภาคต่อไปยังไม่เริ่มที่บทสรุปลีออนด้วยซ้ำเผลอๆอาจจะไปเอาภาคสี่มารีเมคก่อน
มันเหลือเครื่องอะไรที่ยังไม่ได้ลงตอนเนี้ยประกาศ
เออแต่ว่าภาคสี่อ่ะถ้าเกิดมันเอามารีเมคก็ยังหากินได้อีกรอบหนึ่ง
อืมเหลือภาคไอ้เนี่ยตู้เย็นซัมซุงอ่ะพี่ยังไม่ได้ลง
อืม เออแล้วก็ไม่แน่ก็อาจจะเอา
อืม
Code Veronica อะไรเงี้ยหรือภาคห้าภาคหกมารีเมคแต่ภาคห้าน่ายังไม่ต้องรีบรีเมคมั้งเพราะว่าเกมมันเพิ่งจะ12 ปี13 ปีมั้ง
ครับผมก็วันนี้นะฮะประมาณนี้แล้วกันสำหรับ
อืม
Resident Evil Village หรือว่า RE8 นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าไอเนื้อเรื่องหรืออะไรที่สปอยมาตรงเนี้ยณตอนนี้ในคลิปนี้เรายังไม่ฟันธงแล้วกันนะว่ามันจริงไม่จริงอะไรยังไงนะครับผมเพราะว่าณตอนที่เราถ่ายเนี่ยเรายังไม่ได้เล่นเหมือนกัน
อืม อ่า อืม อืม
แต่ว่าวันนี้ที่คลิปลงอ่ะพี่เอกลางานเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง นะครับแล้วเดี๋ยว เล่นจบอะไรยังไงนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปสรุปกันอีกทีคาดเดากันอีกทีอะไรทั้งหมดเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
อืม อืม ครับ
นะครับผมก็ยังอยู่กันไปยาวๆนะฮะสำหรับ Resident Evil นะฮะแล้วเดี๋ยวรอรีวิวด้วยทั้งบนเว็บไซต์
อืม
Online Station นะครับผมแล้วก็ในรูปแบบคลิปวิดีโอนะครับแน่นอนว่ารีวิวโดย
ครับ ครับ
god ekk เหมือนเดิมโอเควันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันศุกร์หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะฮะวันนี้ไปละจ้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ภาคหน้าต้องเป็นลีออนแล้วป่ะพี่
พี่ว่าเอาสี่รีเมคอะสงสัยเพราะว่าอย่างเจ็ดมาแปดเนี่ยมันเอาสองรีเมคกับสามรีเมคมาคั่นไงดีไม่ดีมันอาจจะเอา
ไม่เอา ไม่
Code Veronica หรือเอาสี่รีเมคมาคั่นก่อน
ถ้า Code Veronica ยังโอเคแต่สี่ไม่เอา
นะ แล้วนี่นะแฟนๆเรียกร้องอยากให้เอาเบรกมารีเมคก็ไม่ทำเออ
เออ เออเอาเบรกก็โอเค
ก็อย่างที่พี่บอกแคปคอมมันคงอยากจะครึ่งคนละครึ่งอ่ะครึ่งทางก็กูทำรีเมคไอ้วิลเลจให้แล้วมึงก็เล่น ReVerse ของกูหน่อยแล้วกันกูอยากทำไอ้ตัวเนี้ย
เออ ถามไปถามใครมาวะเนี่ยอู้อยากใครอยากเล่นใครอยากเล่น ReVerse เนี่ย Resistance ด้วยใครอยากเล่น
แต่พี่ว่าแต่เท่าที่ดูหน้าตาเกมเนี่ยคือมันมีความน่าเล่นกว่า Resistance นั่นแหละเพราะว่ามันเป็นการสู้กันเองไง
ครับ
มันเหมือน deathmatch อ่ะ
อืม ครับก็รอดูกันต่อไปนะฮะเดี๋ยวเกมออกเมื่อไหร่เดี๋ยวมารีวิวด้วยอีกรอบ